คณะโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับก็ถวายมุทิตาสักการะขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ก็มีคณะครูอาจารย์จากหลายโรงเรียนนะครับนะครับโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารญาติโยมนะครับวันนี้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นการจัดงานรวมพลัง น้ำใจสู่กาชาดนะครับท่านใด สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรติดต่อที่สำนักงานเหล่ากาชาดนะครับเพื่อที่จะอนุเคราะห์ผมนะครับ ครับญาติโยมหลังจากที่ได้ถวายเครื่องสักการะก็จะได้ร่วมกันส่งน้ำพระคุณท่านแล้วก็รับของที่ระลึก
ตุมเหหิเมสมิตตปัง
ขมามะ ภันเต
สมัจจิตวา ตัสสะโสนัปปมัจจติโสจันติมา อภิวาทนสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง พระท่านทั้งจาก็ดีด้วยใจก็ดี นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ขอให้ท่านทั้งหลายได้อโหสิให้อาตมาภาพด้วย ตอนนั้นไปขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณคุณสารสมบัติธนสารสมบัติทุกๆคนทุกๆท่านโดยทั่วกันเท
สิาธุ
ด
เชิญกราบสามหน
จังหวัดอุดรธานี นับถึงวันนี้ ห้าสิบสอง ปี มาอยู่เมืองอุดรธานีปี ศูนย์สาม สิบแปด เมษายน ศูนย์สาม มาถึงวันนี้ ห้าสิบสอง ปี ได้อยู่จังหวัดอุดรธานีก็ มีความ อบอุ่น ได้รับ ความอุปถัมภ์บำรุงกิจการงานนั้น ในส่วนนี้ได้มาสัมผัส เมื่อครั้งแรกมาอยู่ที่วัดโพธิสมภรณ์ก็คิดว่าจะอยู่ถึงสามวันหรือเปล่า หรือช่วงนั้นนับถอยหลังไปห้าสิบปีห้าสิบกว่าปี คงอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าวัดโพธิชื่นชมยินดี เพราะว่ายังเป็นโบราณนี้เป็นป่าไผ่ตลอดตะวันตกตลาดโพสีด้วยความเรียบก็ถือว่า เรียบร้อยดี เหตุก็เพราะวัด และหน่วยงานต่างๆฝ่ายพระเจ้าพระสงฆ์
โม เล สะเตปตวิโภคะเล โอทานังอะปะระสุปปะทา โสติตังสุขโนสุมโหโตจัมมังวาจากัมมังปดาชินานิกันตวันนาปันตันเตปดาชิเนสิยันโต
ในช่วงนี้นะครับพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์นะครับในฝ่ายพระสงฆ์นั้นจะเข้า
โพธิยาโม
ถวายสรงน้ำนะครับ
เรตากยนาย
นะครับ
ปดาชินามโน
ลำดับที่สี่ขอเรียนเชิญท่านรองชัยพลทิติศักดิ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
กัมมังปณิทิเตปดาชินาปดาชินานิกัน
ครับ จากนั้นไปก็เรียนเชิญท่านที่
เรตากยานันนันสิตวันลังเยสิหาพระมยาริตุปดาชินังกายกัมมังวาจากัมมังปดา
เชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ว่าเชิญท่านนพวัฒน์ศรีสัจจาครับ
วะอะระหังสัมมาสัมพุทโธโลกวิทูอนุตตโร
ว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ
อาญาติโยมสวดอิติปิโสด้วยกันนะ วตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะโกปัจ พิตักโมวิญญโต
ด้วยนะครับ
สามีจิปฏิปันโน
แล้วก็สมาชิก อดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ภะคะวะโตสิสายุกานิอันทปุริสปุคลา
ครับถวายมุทิตาสักการะถวายสรงน้ำพระคุณท่านครับ แล้วก็ท่านธีรโชติยอดไกรศรีนะครับผู้พิพากษาศาลจังหวัดอุดรธานี
โตสาวกสังโฆอาอุเนยโย ปาอุเนยเอตังโลกัสสะติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ญาติโยมขอเป็นแถวเดียวนะครับแล้วก็ออกประตูทางด้านหน้านะครับ
วิชาจรณสัมปันโน เนวะเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
นะครับ ก็คือประตูแรกของศาลานะครับเพราะประตูทางด้านหน้าตรงนี้จะเป็นทางออกเลยนะครับ
สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยานิทังจัตตาริปุริสยุคานิอนุตตโร
จะแค่ประตูทางออกนะครับขอช่องเปิดช่องไว้ด้วยนะครับ
สารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
ท่านที่จะขึ้นมานี่ขอเป็นประตูด้านข้างนะครับจะได้ไม่
ภะคะวะติสวาคา
ชนกันนะครับ
สังโฆ
นะครับเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับมอบให้กับทุกท่านนะครับ
สามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะ